รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำไมนักกีฬาที่เก่งเพราะหัวใจใหญ่มีความกล้ามากกว่าคนอื่นถึงเสียชีวิต เร็วกว่านักกีฬาทั่วไป สมัยก่อนเราบอกว่าคำว่าสู้ตายในโคตรเท่แต่มาสมัยนี้ สู้ตายอาจจะตายก่อน ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลเอื้ออาริยกูลนะครับวันนี้3เบรกของเรานี่เข้มข้นมากนะฮะช่วงสุดท้ายตอนนี้หลาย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 คนเด็กเดี๋ยวนี้อยากทำอะไรฮะ อยากเดินแบบครับผมมีหลานเนี่ย 4-5 ขวบ เวลาร้องไห้เวลาอารมณ์ไม่ดีแต่บอกจะถ่ายรูปนะโอ้โหคุณผู้ชม ชอบถ่ายแบบ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจัดให้พิเศษครับวันนี้จะเป็นการเดินแบบ only one in the world มีคนเดียวที่ทำได้เพราะมาวันนี้ strong is the new beauty แปลว่า ความสวยสมัยใหม่คือความ แข็งแกร่งวันนี้จะมีเคล็ดลับเทคนิคเดินแบบแบบซุปตานักกีฬาจะพาไปดูสาวสวยงานที่รวมผู้หญิงสวยที่สุดทั้งประเทศ จะสวยแค่ไหนและจะเดินเจ๋งยังไงและก่อนเดินแบบซุปเปอร์โมเดลของเราเขาทานอะไรเวลาเดินบนเวทีแล้วสายตามันจับจ้องจากทั่วทุกทิศ ในหัวต้องมองยังไงการยิ้มที่เขาบอกทุกคนยิ้มได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะยิ้ม ออกมาจากข้างในเขามีเคล็ดลับยังไงนะครับส่วนช่วงที่2ครับ blind test หรือว่าการ test ที่แฟร์ที่สุดในการปิดตาไม่เห็นอะไรสักอย่างวันนี้หลังจากเราทำ coconut ไปแล้วน้ำมะพร้าว วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มซึ่งผมรับประกันว่าทุกคนคงจะชอบ Green Tea ชาเขียว
อ่ะดมกลิ่นก่อน
โอ้กลิ่นอันนี้ถือว่าเตะจมูกนะครับจมูกเจ็บแต่ไม่เป็นไรใส่สนับแข้งอยู่
เอาไม่ใช่
แต่ช่วงแรกคือช่วงสำคัญที่สุดครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามีแฟนๆกีฬามีคนใกล้ชิดตั้งข้อสังเกตหนึ่งข้อว่า ทำไมนักกีฬาที่เก่งเพราะหัวใจใหญ่มีความกล้ามากกว่าคนอื่นถึงเสียชีวิต เร็วกว่านักกีฬาทั่วไป ก็กำลังพูดถึงมิเชลชูมาเกอร์สุดยอดนักแข่ง F1 ที่ ประสบอุบัติเหตุทางสกี 8 ปีมาแล้วก็ยังไม่รู้อาการเป็นยังไงนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือโคเบะหรือว่าโคบีไบรอันท์ที่เสียชีวิตในวัยเพียง 41 สมัยก่อนเราบอกว่าคำว่าสู้ตายในโคตรเท่แต่มาสมัยนี้ สู้ตายอาจจะตายก่อนอ้าว แล้วคุณผู้ชมบอกแล้วอย่างนี้นักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จระดับโลกต้องคิดยังไงมาวันนี้ เป็นซุปตากีฬาไม่พอ คุณต้องมีวินัยแบบนักกีฬาแต่ต้องมีการคิดแบบวิทยาศาสตร์คุณต้องเป็นนักกีฬาวิทยาศาสตร์ซึ่งวันนี้ ผมจะมีช็อตเด็ดวิธีคิดของตำนานกีฬาที่ยอมเสียโฉมเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่เขารักกับกีฬาที่เขาแข่ง แข่งแบบกีฬา คิดแบบวิทยาศาสตร์ คุณจะเก่งสัตศาสตร์ นิกกี้ เลาด้า ผมได้ยินแฟนบาสคุยกันเรื่องเสียชีวิตของตำนานนักบาส LA ว่ามันอาจจะเกิดจากช็อตเด็ดความกล้าและบ้าของเขา วันที่เฮลิคอปเตอร์โคเบะตกเนี่ยข้อมูลจากตำรวจ LA บอกว่าเช้าวันนั้นฝนตกและมีหมอกเครื่องบินส่วนใหญ่ได้คำสั่งว่าห้ามบิน และคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนที่ฮอจะตก หมอกเนี่ยตรึมและอยู่ดีๆนะฮะเครื่องก็บินสูงจาก370เมตรไต่ขึ้นไปถึง610เมตรด้วยความเร็วเกือบ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงและร่วงแถวภูเขา1 ปีหลังจากเกิดเหตุคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติเผยว่านักบินอาจฝ่าฝืนกฎและไม่ทำตามข้อแนะนำเพราะสภาพอากาศแบบนั้นไม่ควรบิน คำถามก็คือนักบินไม่รู้เหรอ บางทฤษฎีบอกว่าโคเบะซึ่งขึ้นชื่อว่าชอบทำสิ่งเหนือมนุษย์นิ้วหักเอ็นขาขาดข้อเท้าพลิกคนธรรมดาพักแต่โคเบะฝืนเล่นต่อเขามีความเชื่อว่าถ้าคุณจะเทพคุณต้องกล้าและบ้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ คนที่รักโคเบะก็ได้แต่แอบสงสัยว่า โคเบะอาจจะไปปลุกเร้านักบินว่าอากาศเหมือนคอร์ตบาสหรือเปล่า ไปพูดประมาณว่าผมเจ็บแทบตายยังเล่นบาสได้แค่หมอกนิดฝนหน่อยทำไมจะบินไม่ได้ หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นจริงนะครับความกล้าและบ้าก็อาจจะไม่ดีเสมอไป ซึ่งตำนานนักแข่งรถนิกกี้แอลแชมป์โลก3สมัยนี่คิดแทบจะคนละขั้วเลยฮะ คือปกติเนี่ยเราคิดว่าคนที่เร็วที่สุดคือคนที่กลัวตายน้อยที่สุดแต่นิกบอกว่า คนพวกนี้อาจชนะแค่สนามสองสนามเพราะว่ากล้าบ้าใช้หัวใจแต่ไร้สมองไตร่ตรอง การจะเป็นแชมป์คุณต้องแข่งและผลงานดีตลอด20กว่าสนามไม่ใช่แค่ดีบางสนามอะไรอย่างนี้ ซึ่งการที่จะให้ผลงานนั้นดีอย่างต่อเนื่องมันต้องใช้สมองบวกวินัยมากกว่าหัวใจ ผมเป็นคนโคตรซีเรียสผมนอนเร็วผมตื่นเช้าผมดูแลรถเหมือนภรรยา ซึ่งเวลาแข่งผมก็ล่อคู่แข่งตาย5 6 7แอ่งทุกคนและไอ้พวกขี้แพ้ส่วนใหญ่แข่งเสร็จก็เข้าผับบาร์กินเหล้าแต่ผู้ชนะอย่างผมรีบกลับบ้านเว้ย นิกมีความเชื่อส่วนตัวว่าทุกครั้งที่แข่งรถทุกคนมีโอกาส 20% ที่จะตาย 20% คือตัวเลขที่ผมรับได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพแวดล้อมหรืออากาศหรือมีฝนอะไรก็ตามที่มันจะเพิ่มไอ้ความเสี่ยงขึ้นมาเป็น 21% แม้จะขึ้นมาแค่ 1% ผมพร้อมที่จะไม่ลงแข่งหรือผมพร้อมที่จะถอนตัวทันทีเพราะเสี่ยงเกิน เพราะการบินสอนให้คุณมีวินัยเคารพกฎไม่ประมาทและไม่หลงตัวเอง คุณจะเทพแค่ไหนคุณจะเก่งแค่ไหนคุณมันก็แค่เศษเล็กๆบนอากาศ เมื่อบรรลุ คุณจะทะลุ เป็นนักกีฬาอาชีพ นิกโดนแซวหลายครั้งว่าอะไรเนี่ย เป็นแชมป์โลกขับโอ้โหอยู่นอกสนามแข่งขับอย่างอากงอย่างกระเตาโอ้โคตรช้าเลย นิกเชื่อดกลับว่า ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะซิ่ง ยิ่งซิ่งยิ่งเสี่ยง เด็กหรือแก่เหยียบคันเร่งมิดได้หมดอะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะขับอย่างปลอดภัยได้และอีกอย่างตอนขับนอกสนาม ผมไม่ได้เงินผมแซงใครผมก็ไม่ได้แต้ม เสี่ยง ก็โง่ดิ คนฉลาดเรียนรู้จากศัตรู ส่วนพวกโง่ๆในรูมีอาจารย์ดีแค่ไหน ก็ไร้ค่า